เทคนิคสร้างโชคดีให้กับตัวเองง่ายๆ อารมณ์เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าคุณมาจากอารมณ์ที่ขาด ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องการเงินมากๆ คุณติดหนี้พนัน และต้องการใช้หนี้พนันด้วยการเล่นเพิ่ม เพื่อหวังจะเอาเงินคืน แต่คุณไม่มีเงินติดตัวแล้ว จึงต้องกู้หนี้ยืมสิน และนำไปเล่นพนัน อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดครับ สุดท้ายคุณจะเสียมันไปอีก เพราะอารมณ์ลบและอารมณ์ขาดจะไม่ดึงดูดโชคเข้ามา และครูโดโด้อยากจะบอกว่าจิต ความเชื่อและความรู้สึกมีอิทธิพลแน่นอน เทคนิคง่ายๆ ก็คือไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตามที่คุณรู้สึกว่าต้องการโชคเข้ามาช่วยเหลือ ให้คุณคิดพูดและรู้สึกไปก่อนที่สถานการณ์นั้นจะเกิดขึ้นจริง เหมือนเป็นการตั้งจิตเห็นตัวเองราบรื่นผ่านพ้นสถานการณ์นั้นก่อนล่วงหน้าจำไว้ครับ
Wow.
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามความเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องการโชคด้วย และคุณสามารถสร้างโชคดีให้กับตัวเองได้ง่ายๆ เพื่อนๆเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตเลยนะครับ ครูโดโด้อยากเห็นคนไทยพัฒนาจิตวิญญาณเพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่มีคุณภาพ หากคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตามเพจครูโดโด้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ